อ่าก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์เก้าเก้านะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Extreme Football นะครับ อ่าเกมนี้เป็นเกมคล้ายๆเกมเตะฟุตบอลแต่เป็นแบบว่าฝั่งละสามคนนะแล้วก็เป็นการเตะฟุตบอลที่เถื่อนมากนะเราสามารถสไลด์ข้างหลังก็ได้ทำอะไรก็ได้เพราะว่าเกมนี้ไม่มีกรรมการนะครับทุกคน อ่ามันจะมีตัวละครให้เราเลือกนะครับอ่าซึ่งอันนี้เป็นไอ ไอ ดีใหม่ผมนะซึ่ง ไอ ดี เก่าผมมันหายไปไหนไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ ไอ ดี ใหม่ผมก็แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถพิเศษไม่เหมือนกันนะเช่นกองหลังนะครับทุกคนกองหลังก็ความสามารถพิเศษของตัวนี้ก็จะเป็นการสไลด์จู่โจม อ่าแล้วก็การเลี้ยงบอลนะ แต่ผมเล่นตัวนี้เพราะว่า skill มันเป็น skill แบบว่าเป็น skill แบบว่ายังไงอะทำประตูอะทุกคน อ่า มันเป็นมันเป็นเกมละสามนาทีนะครับเราก็กดเข้าไป รอจับคู่แป๊บอันนี้เราก็เก็บเก็บถ้วยเก็บ rank นะทุกคน เราจะสไลด์ข้างหลังหรือทำอะไรก็ได้อะกรรมการไม่มีไม่มีฟาวล์ไม่มีอะไรเลย แต่ผมว่าก็สนุกดีครับทุกคนเพราะว่ามันเจอกับหลายประเทศไง แล้ว ฟับอู้สไลด์ไม่โดน ทุกคนพยายามอย่าอย่ากดวิ่งไวเยอะนะครับทุกคนถ้าเรากดปุ่มวิ่งไวเยอะค่าพลังงานมันจะโอ้โหโดนยิงแล้ว ค่าพลังงานเราจะแบบว่าหมดไวมากเลยทุกคน หลอดหลอดพลังงานสีเขียวอ่ะบนหัวครับ ประเด็นคือเราเราโดนนำหนึ่งศูนย์แล้วอะ เกมนี้ไม่มีบอทนะครับทุกคนเจอออนไลน์อย่างเดียวนะเฮ้ย โหไม่เข้า เราไม่มี skill นะทุกคน skill เราเป็น skill ยิงมันโหลดอยู่นะอ่ะโหลดเต็มละ สไลด์แย่งบอลนี่ครับส่งให้เพื่อน ว่าไงครับเพื่อนส่งมาหน่อย หูกด skill ไม่ได้ขอบอลหน่อยขอบอลหน่อย โหไม่โดน เอาแล้ว skill มาแล้ว อืมโอ้โห รับได้ครับ โกฝ่ายตรงข้ามเขารับได้นะ สไลด์แย่งบอล ว่าไงครับ ยิงดิโอ้โหอย่างสวยอะทุกคนโอ้ช็อตนี้ อ่าถ้าเรารำคาญรำคาญตอนนี้เราสามารถกดข้ามย้ำๆได้นะทุกคน โอ้โหอย่างสวยอะโป้ง มันเป็นออนไลน์ทีมละสองคนนะครับทุกคนหรือว่าทีมละสามเนี่ยแหละเพราะว่ามือโกมันน่าจะเป็นบอทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นแล้วแล้วเป็นอ่าได้เป็นมือโกนี่คงจะเซ็งน่าดูนะทุกคน พยายามอย่าวิ่งเยอะนะครับ ถ้าถ้าเกมมันเสมออ่ะ มันจะให้เราต่อเวลาอีกนะ ส่งมาส่งมา ส่งมา ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย โห เพื่อนเรา โดนแล้วมั้ง ส่งมาส่งมา สวย ไปเพื่อน ยิง สวยสวย ยิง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  ส่งมาทางนั้นอ่ะ เออ เนี่ย ถ้าเรารำคาญตรงนี้เราสามารถกดย้ำๆเพื่อเร่งให้มันแบบว่าข้ามได้นะทุกคน แย่ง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  ตอนนี้เรานำอยู่สองหนึ่งนะ ถามว่าเกมนี้สนุกยังไงก็คือสนุกที่ว่ามันสามารถเล่นท่าเล่น skill ได้หมดนะทุกคน แต่หลังๆมันจะมีตัวละครหลายๆตัวนะที่มันแจกนะ เราไม่จำเป็นว่าต้องเติมนะทุกคน ไม่จำเป็นว่าต้องเติมขอ อือหืออย่างสวยอะครับช็อตนี้ สวยจริงสวยจัง เราใช้ skill นะครับทุกคน ผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลยนะ เพราะว่า skill มันเป็น skill ยิงนะ ค่อนข้างไม่ต้องบังคับทิศทางเลย เราแค่กดใช้มันก็จะยิงให้เลย โอ้โห จักรยานอากาศ แต่มันมี skill สับขาหลอก มี skill อะไรเต็มเลยนะเกมนี้ ฟ้าฟุตบอลเถื่อนครับ ฟุตบอลเถื่อน โอ้โห สไลด์ไม่โดน ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อน ส่งมา ส่งมา เออเราแย่งเพื่อนเดียวกันเลยนะเมื่อกี้นะ ทำหลอกสักนิดนึงก่อน ฟ้าบฟ้าบฟ้าบ อือหือยังสวยอะครับ หลอกทีนึงแล้วยิงเลยอะครับ โหดเกิน ภาพช้านะครับทุกคน ฟ้าบ อือหือ วิบวับเลยครับช็อตนี้ อ่า เราชนะแล้วนะทุกคน เพราะว่าถ้ามัน ถ้ามันเสมอมันจะให้เราต่อเวลาพิเศษนะ แต่ถ้าเรา อ่า นำตอนจนจบเวลาเราก็จะชนะทันทีนะทุกคน ดูนะใครจะได้ เอ็ม วี พี นะทุกคน เดี๋ยวกดไลค์กดกดไลค์โอ้กดไลค์ไม่ได้เกมจบแล้ว โอ้เราได้ เอ็ม วี พี นะทุกคน เรายิงไปสามลูก ส่งให้เพื่อนไปแปดที แล้วก็ยิงโอกาสยิงสี่ลูกนะ แล้วอันสุดท้ายคือเหมือนว่าเป็นสไลด์แย่งบอลหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะอันสุดท้ายนะ เราเราเล่นจบแล้วถ้าใครเล่นดีเราสามารถกดกดเพิ่มเพื่อนได้นะนะครับทุกคน อ่า มันอยู่ข้างหลังนะ น่าจะทีมละสามคนแหละ ถ้าใครได้เป็นมือโกคงจะเซ็งหน้าดูอะทุกคน นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมเวลสี่นะ พอเราเล่นจบเราก็มารับของได้นะทุกคน เกมนี้ค่อนข้างแจกของเยอะมากเลยนะ แจกทั้งตัวละคร แจกทั้ง นี่เราได้ตัวละครใหม่แล้วโห อย่างเท่ทุกคน เราได้การ์ด เฮ้ย เราได้ตัวละครใหม่ แล้วก็ได้ ได้การ์ด การ์ดตัว ตัวผู้หญิงสองใบ ตัวผู้ชายอีกสี่ใบ แล้วก็ได้เหรียญทองนะทุกคน เหรียญทองเกมนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ทุกคนก็เอาไว้แบบว่า อ่า ซื้อเสื้อผ้า ซื้อ ซื้อแบบว่ารอยสักอะไรได้นะทุกคน อันนี้คือตัวใหม่ที่เราได้นะ เป็นตำแหน่งกองหลังอะทุกคน กองหลังทำอะไรได้อะ เบียดแย่งอะ skill แล้วก็เลี้ยงบอลลอยอากาศ อ๋อ อันนี้เป็นกองหลังอะทุกคน นี่นะครับ อันนี้คืออัพ อัพเกรดนะ ทำให้ตัวละครเราแบบว่าทักษะดีขึ้นนะ ส่วนอันนี้ อ่า เหรียญทองเอาไว้ทำอะไร เหรียญทองเอาไว้ซื้อพวกรอยสักได้นะทุกคน จะมีเราสามารถ เราสามารถสักหน้าอกก็ได้นะ หน้าอกหรือแผ่นหลัง อ๋อ นี่ไง มันอยู่ตรงซิทแพคทุกคน เห็นว่ามันอยู่ตรงซิทแพค สามารถเลือกรอยสักได้ แล้วก็มีเสื้อผ้านะทุกคน แล้วก็มีเสื้อผ้าให้เราซื้อด้วยนะ ถ้าเรามีตังค์นะทุกคน แต่เราไม่มีตังค์เราก็ซื้อไม่ได้นะทุกคน แต่เราไม่จำเป็นว่าต้องเติมนะครับ เห็นไหมครับ มันใช้เหรียญสีชมพูนะ เหรียญสีชมพูหกสิบ แต่เรามีสามสิบ เหรียญสีชมพูหาง่ายๆนะครับ เปิดกล่อง เปิดกล่อง เปิดอะไรก็ได้นะทุกคน โอ้ อย่างเท่ทุกคน อ่าครับ ส่วน อ่า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ